เอาเดี๋ยวที่สองมอเตอร์ อันนี้มันหมุนไหม อันนี้ปัดหนา แป๊บหนึ่ง เออ อ้าว เอาเลย พอ พอแล้ว อันที่นี่ปัดหลัง ปัดหลัง ปัดยัง
ข้างหลังมีด้วยเหรอ
อืม พ่อ
เดี๋ยวน่าจะร่วง
อืม อะ ก็ปัดหลัง
ข้างหลังทำงาน
ปัดหลังเด้อ
ข้างหลังปัดแล้วเนี่ย
ฮะข้างหลังปัด
ปัดแล้ว
เราถอดมอเตอร์ออกมาครับผม น้ำมันรั่ว ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ซีล เนี่ยซีล ซีลที่อยู่กับ ตัว แกนเพลาครับผม แล้วทีนี้มันรั่วซึม รั่วซึม เราก็เลยใช้โอลิงเล็กนะครับผม เดี๋ยวเราใช้โอลิงเล็ก
มอเตอร์ไม่พังด้วยเหรอ
ไม่พัง อันนี้ขายนี่ ไอ้ด้านในอ้วนๆนี่คือโอลิงเล็กนะ เราเราเอาโอลิงเล็กเนี่ยเข้ารูแกนนี้พอดีเลยเห็นไหมเพื่อจะให้รูเนี้ยมันฟิตนะครับผมเพื่อให้รูนี้มันฟิตนะครับผม ก็ มอเตอร์ก็ติดขัดนะผมขึ้นสนิม ตอนนี้เราหมุนได้แล้ว เราก็จะไปลองไฟกันนะ มา ลองปั่นไฟ
อ๋อเก็บแหละ
มาทางนี้ เขาปากกันซะแล้ว
อืม
แสนแน่นอน
ไม่เห็นมันหมุนเหรออ๋อหมุน
ไม่หมุนได้ไงเสียงจี๊ดจี๊ดอยู่โอ้ย
ถามอีกไม่ผมร้องดันขนาดนั้น ไอ้แบตเตอรี่เก่าอ่ะมันเป็น เป็นของโยซ่าถึงมันจะเข้าแง่งตรงนี้ได้
อืม
ตัวนี้มันเข้าไม่ได้ เลื่อนมาก็ไม่ได้ เพราะตัวนี้มัน กลับด้านกัน
ทีนี้เราจะเอาเบนซินล้าง
มันใช้ล้างก็พังเลย
น้ำ ไม่ไม่พังแล้วเบนซินล้างแล้วก็เป่า
เอาแล้วก็ซ่อมอาก็วิ่งไปให้มันเปลืองน้ำมันแกทำไมวะ
ไม่รู้
เราหยอดน้ำมันหน่อยครับผมให้มันหล่อลื่น เราจะอยู่ท่าไหน อยู่ท่านี้ เอาพี่แสนเขาใส่ไงถึงใส่ได้ พี่ใส่ไหนพี่ใส่ได้ กดลงไปเลยป่ะ
อืม มือเรากดลงไป ลุกปุ๊บถ้ามันลงรู ใส่ถูกทางมั้ยน่ะ
ที่ป่ะ
นี่
ไม่ออกแล้ว
หืม เนี่ยลงแล้วเนี่ย
อืมเป๊ะเลย ทีนี้เราก็ใส่มอเตอร์
ใส่กระบอกมาดีๆ
ใส่มอเตอร์ ต้องหันหันหันไปทางไหน เอาไปทางไหนปากปากปาก
มีน้ำอยู่ไหมอ่ะ
ในนี้ อาย่าง เอาหลัง หลังเบิ้ง โอเค เอาไปถ่ายไหนให้มาถ่ายมอเตอร์ไปถ่ายอะไร
เราไปถ่ายข้างหลังด้วย
เอ้า มันยังไม่ได้ต่อสายไปถ่ายข้างหลังเลย
มองไม่เห็นหรอกตอนมอเตอร์
โอเคเรียบร้อย เราก็จะประกอบ เราลองไฟแล้ว พอมีปัญหา
น้ำมันเติมนะ
อันนี้ก็ มาซ่อม มอเตอร์ฉีด น้ำหน้ากระจก รถ หน้ารถหน้าหลังครับตอนนี้มอเตอร์มันชำรุด ช่างก็กำลังดูอยู่เปลี่ยน O-ring ครับ O-ring มันหลวม O-ring หลวมก็เลยน้ำเข้าไป ไปอยู่ในตัว จ่ายน้ำทำให้มอเตอร์ขึ้นสนิม
นี่เราจะทำน้ำมันเครื่อง
ช่างก็เลยขัด ขัดแล้วก็ใช้ได้ปกติตอนนี้กำลังประกอบว่าจะใช้ได้ไหมครับ มาดู อีกสักระยะหนึ่ง ตอนนี้ถอดออกมาก็หารูอยู่ โอเค
ใส่ไหมครับ
เอานึกว่าได้คนอ้วน เดินออกมาเต็มเลย
ใช้เบอร์อะไรล่ะ ไหนมอเตอร์
อืม มาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องออกก่อน
แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน
มันไม่แน่นเลยนะ
นกนอนกเจ้าหกเจ้าเหิน เราต้องไปหามาวัดเอานะ
ซึมไหม ดูดิ
นับเบอร์นี้เปล่า
มันต้องเปิดก่อนอาจจะรู้ ว่ามัน ซึมปะ ไม่เห็นมีน้ำไหลเลย
ไหนๆก็ไม่ซึม ดูนะ
น้ำไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ออก
น้ำไม่ออก มอเตอร์ไม่ได้ยินทำงานแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ไม่ได้เสียบ
มาอยู่ไม่ได้ยินมอเตอร์
ดูนะสายมันจะหลุดไหม
เออดังแรงมาก เออน้ำไหลจอกจอกเลยไม่อยู่ ไม่อยู่น้ำไหลเนี่ย
ไม่อยู่
ไม่อยู่หยดอยู่นั่นน่ะ
อยู่หมด
ให้พี่ได้บีบกด
หืม
บีบน้ำกด เดี๋ยวนะไปใช้ก่อน
เนี่ยน้ำมันก็ออกเนี่ย ไม่อยู่แล้ว
อ้าวบีบ ก็ ไอ้ท่อหักไงสีขาว
เอาไม่อยู่ท่อ
เอาไปดูด้านหลังเอาบีบหลังเบิ้งนี่
เอา เอาซิมิเล็กมาอุดดิ ฝั่งนี้หลาย
นะอีก
หลาย
อีก อีก ไหลไหม
หลาย
ไหล โอเคไหลแล้ว
หลายแต่ไหลไม่แรงนะแค่มันหยดลงมานะ
นะ
มันไหลเหมือน